ดูดูดู อยู่มาสามสิบกว่าปีเนาะ ยังไม่มีชุดนะคะ นี่จะตัดเป็นชุดอ่าชุดแรกนะคะให้คุณแม่นะคะ
พอวัด มาเลยครับ วัดน้ำมือทางไหมนะ
นางกูจะใส่ยิงกล้วยนะ
เอ้า
ยิงมันเนี่ยยิง
อยู่ซื่อๆลูกอยู่ซื่อหน่อยพี่ลูก สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพายบุญหลายจ่อยนะคะ วันนี้เราจะมา วัดตัวให้คุณแม่นะคะ จะตัดชุดนะคะ เอ่ออยู่มาก็สามสิบกว่าปีนะคะ แต่ยังไม่มีชุดกับเขาสักชุดนะคะ อันนี้ก็
อย่าอย่าไปทำอะไรเขานะครับ โอเคนะครับ
<laughs>
เข้าใจ
ไหนเนี่ย
เอา
ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กเลยครับ
เอา โอ้ยโอ้ย
เอ้า
วันนี้
สองหน้าสองกว้างเลย
ขึ้นวัดน่ะ
โอ้
เนี่ยเนี่ยไม่ได้สองตัว
ยับลงมา
ก็
ไอตัวหกกินแหละบุ๊
ดูดูดู อยู่มาสามสิบกว่าปีเนาะ ยังไม่มีชุดนะคะ นี่จะตัดเป็นชุดอ่าชุดแรกนะคะให้คุณแม่นะคะ
มาเลยครับ วัดน้ำมือทางไหมนะ
นางกูจะใส่ยิงกล้วยนะ
เอ้า
ยิงมันเนี่ยยิง
อยู่ซื่อๆลูกอยู่ซื่อหน่อยพี่ลูก พี่พอเอากล้วยมาล่อน้องหน่อยฟอมเอากล้วยมา มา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 
ให้น้อยเตะไปเลย ให้น้อยรับเลนไปเลย
มามามา
เออความกว้าง
นี่จะมีชุดกับเขาแล้วนะคะคุณแม่เรานะคะ
ลูกเราลูกเรา
เอามาล่อ
ชุดเดียวเนี่ยสีฟ้าสีแดง
ให้มักไอ้นั่นน่ะแต่มันแพง ให้แม่หน่อยนะ
มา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 กับแม่ มามากับแม่มา
กล้วยให้ลูกนะเราแต่งให้ลูก
มาเอาแตงให้สาวนี้ พระเจ้า หายหิวครับหิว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  ดูค่ะดูดูค่อนข้าง
เออประมาณนั้น
ค่อนข้างจะ <laughs> อันนี้หน่อย ลูกชายเรา ชายเราขี้ดื้อ
เม็ดสี่สิบ เปลือกพร่มเตเม
คุณแม่อ่าคุณแม่เขาเรียกอะไร
เตเมนเดี๋ยวเปลือกพร่มแล้ว
คุณแม่หุ่นค่อนข้างแบบเป็น
จะได้ไม่เปลือง
เหมือนกับคนเจ้าเนื้อนะคะ
ข้างนี้มันร้อยเจ็ดสิบข้างนู้นร้อยเจ็ดสิบกับสามร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบ
ก็ ก็จะค่อนข้างที่จะใช้ผ้าเย็บเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าช่างบอกว่าวิทำไมอ้วนจังเลย <laughs>
แพงด้วย
วิ่ง นะ
แม่คือว่าเอากระโดด
จบแล้ว
ไม่เอา
ศูนย์บน
เราต้องลอกล่อลูกชายไว้นะคะเดี๋ยวลูกชายจะไปเตะช่างนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำชุดกันพอดีนะคะ วัดวัดอ่าวัดคุณแม่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าวัดจ่อยนี่นะ
เอาเอาเอา
อีหลายูซื้อลูก
เนี่ย
เพิ่นสิเฮ็ดชุดงามๆให้ใส่ลูก
ไป
อะไร
แค่นั้นแหละ
พอเราต่อเริ่มยาวแล้ว
พอมัน พอมันก็อยู่ที่สองเมตรไง ตัวเล็กด้วยเหรอ
เออตัวเล็กด้วย
พ่อ ท่านต่อเริ่มยาวแล้ว พ่อ
เอา
ดูค่ะดูลูกชายดูตาเหลือกตาเหลือก
อาทิตย์ต้องรับบ่ฮะกี่ปืนเลย
เอานี่เอาเลย
ขาหลัง
ตอนนี้กำลังวัดรอบขาอยู่ ตอนนี้วัดรอบขา
เออสิบสี่ต่อสิบห้า
เหลือจ่อยนะ
หน้าอีก
เอา
ขาหน้านะจ๊ะขาหลังเราแล้ววัดขาหลังขาหน้าอยู่นะคะวัด
ขาหลัง แปดสิบห้าหน้า
วัดตัวตัดชุดนะคะ วัดตัวตัดชุด
ใช้ลองกีด้วยกีด้วยข้างของมือลง
แปดสิบพอดี
ไอ้ค่อยๆ
งัวบ่สิเนี่ย
หัวหัวหน้าผาก
หน้าผากหัวกว้างกว้างคือวัดคือน่ะแน่ยาวคือวัดลง
เดี๋ยวจับลง
หัว กว้าง
นี่บ่
เออ
เฮ้ย ไอ้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กว้างเก้าสิบ
แม่เก็บก่อน
ลงจุดเออเออรอบมัดตึนดี
แต่งอยู่ประมาณ ฮะรถมัดเอา
ดีนอนที่ปะฮะ
เก้าสิบ
กว้างยาว
ไม่ใช่มันน่ะแต่ว่าน่ะ
มองมัดครึ่งสำหาเออสำพีไอ้ปกมัดแบบบืด
เออ
นี่
ลำลายลาย
เออ
อุ้ย โน่
กำลังวัดนะคะแม่แม่กำลังล่ออยู่เพราะว่า เอ่อนางแบบนายแบบค่อนข้างจะ
เลย นี่ อากีดบ่ซะนี่
ยุงยิกยุงยิกเอาหน้าผากก่อน
เออ อือหืออ้วน ออกไปช้างเหรอ
อ่ะมานี่มานี่มานี่
ไปทางนู้นลูกคนเก่งไปทางนู้นแล้ว
ตัวเล็ก
อาจจะเป็นดิ้งหน่อยได้แน่อะไรที่
ดูดู นายแบบนางแบบกำลังญาติกันกินนะฮะ โอ้โหลูกชายเรา
ยาว
หัว ห้า
ยาว
กว้างห้าสิบยาว ก็หน่อยเลย
อืม
ไม่ได้ใส่ขาได้บัด
ให้ใจใส่ขานะ
เอา
ยูซื้ออะไรยูซื้อลูก
จะโลกใส่กระดาษ
อะไรยูซื้อ
ขาหน้า มา ขาหน้า หกสิบ
หนักขาหลังเลยแก
ขาหลัง <laughs> ขาหลัง
เอ๊ะบอก
เอา เอานะเอา
นิ่งๆลูกนิ่งๆขาหลังขาหลัง
หน้าหกสิบหลัง
นี่
ขาหลัง
ได้ครับ
<laughs> ใช่นึกว่าจะนึกว่าจะวัดขาหลังไม่ได้โอ้ย
คนอื่นไปแล้ว
คนอื่นคนอื่นนี่สงสัยโดนเตะเรียบร้อยแล้วอันนี้พ่อเฉยๆนะ
ประมาณนี้เนาะ นี่เหรอ
ตั้งสิ
เอานี่บ่
เออเออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีโยก
ไม่ได้เสีย
วัดตัวมีโยกด้วยโอ้โห
ตึงๆนะ
ใจเย็นครับ
ร้อยห้า
แม่ให้แม่ด้วยนะคะ
ยังบ่
หลังนะคะหลังนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัว
นิ่งๆนะลูกนิ่งๆนะ โอ้กล้วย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 ปล่อยปล่อยมัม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 
อืม
มองวัดกูให้ละบ่ดิ
น่ะ วัดความยาวความสูงกี่มัน
โอ้
เออกว้างพอ
อาหารล่อหมดแล้ว โมเบโมเบ โมเบ หมดแล้วลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
อะไรยูซื้อลูก นี่ดู
kita ah.
หา แม่นางกำลังหาอาหารมาล่อ
เออเออ
ที่จะให้เขานิ่งนะคะ ดูตาเหลือกตาเหลือก <laughs> โอ้ย
อืม มันน่าซื้อเสน่ห์
นี่ดูสิคะ
เดี๋ยวแล้ว
อ่ะ
ตอบปัญหากอดอ่ะ
โตหลัง เออบนบนที่มองวัดที่ที่ว่าบนนกนก
นี่นี่นี่
ตอบหน้า
บนไอ้ขาหน้าน่ะ นี่
เอา
อะไรที่ยุ่งยากมาก
เอา
<laughs> เป็นอะไรที่ลำบากมากเลยวัดวัดตัวจ่อยเนี่ย
ไอ้ขี้
วัดตัวแม่ไม่เท่าไหร่โอ้ยมา
เอา
<laughs> โอ้ยจะเสร็จก็ไม่เสร็จนะ
แล้วเวลาใส่ไม่ดึงเหรอเนี่ย ดึงไหม
ดึง
เกือบ
อือหือ โอ้
เป็นหนึ่งแบบ
ใช้เวลาในการวัดตัวไปก็
ตรงใต้โคเพราะว่าลูกช้างเหนือเลิกแล้ว
เกือบสิบนาทีแปดนาทีกว่า
คือกะขึ้น
อ่า
เออเออ
ล้อมเลยบ่นอนนอนนอน
เออไหน
เอา
รู้แล้ว
โอ้โห พ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะเป็นอะไรที่แบบ ให้ภาพมันบรรยาย ให้ภาพมันบรรยายเพราะว่า
ร้อยหนึ่งก็เม็ดเลยนะ
โอ้มามามา
ช่างละ
อ่ะให้แต่หนูอยู่เล็กๆน้อยๆ
ใต้คอ
พอแล้วไม่ต้องไปดม
คอ หนึ่งร้อยเม็ดหนึ่งเม็ดื
อ ม
อ่ะเสร็จแล้วแหละ แต่แต่แบบลายตรง้นี้แบบ
โอ้เสร็จแล ว
หลังจากที่วัดได้ก็ได้แล้วนะครับผม
<laughs> อยู่คุณแม่เราอยู่มาก็สามสิบกว่าปีเนาะ
ก็ผม ยังไม่เคยมีชื่อมีมี
ยังไม่เคยมีชุดกับเขาเลย
มี มีชุดใส่ครับมีก็มีของชุดราชการนะฮะก็คือไปยืมจากราชการนะ
<laughs> พ่อบอกไปยืมจากราชการก็คือเวลามีงานแห่งานอะไรออกงงออกงานนะคะ
เวลาออกงานเออ
ก็ จะไปยืมของทางเอ่ออบจเขามาใส่
นี่
แต่
ง่อย นี่สะบัดแต่น้อยเท่านี้
ชุดของตัวเองนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่า ถ้าถ้าเขาเลยถ้าไปงานช้างก็คือ หลักๆก็คือจะเป็นอ่า
จับนมจ่อย
ช้างป่า ช้างป่าก็คือไม่ต้องใส่ชุดนะคะ
เฮ้ย ห่วย
อันนี้ก็ เป็นครั้งครั้งแรกครั้งแรก
คนไหนจับปั๊บปั๊บไป
ในการที่จะเอ่อในการวัดตัวนะคะ จะได้มีชุดกับเขานะคะ
ครับ
อยู่มา อยู่มาโดนแล้วนะคะกำลัง
ติดตามชมนะครับ
จำชมนะคะว่าชุดของคุณแม่เราจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ มีเอ่อ ชุดของจ่อยด้วยนะคะ
กำลังจะ
ก็คืออยากให้ให้ให้เอ่อให้มีนะคะ
ไอ้หนูไม่ไปกับแม่
ทั้งคุณแม่คุณลูกเนาะ
ฮะ ไปกับแม่สิ
การวัดตัวที่กินเวลานานมากค่ะ ใช้เวลาก็ เอ่อแปดนาทีนะคะ ถ้าเป็นเอ่อเชือกอื่นเขาก็ไม่ใช้เวลาเยอะขนาดนี้นะ <laughs> แต่แม่ลูกคู่นี้ใช้เวลาเยอะมากนะคะ ช่างบอกอ่ายังไม่เคยตัดชุดให้ช้างอ่าเล็กๆเท่าจ่อยนะคะ อ่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีจ่อยเป็น เป็นผู้โชคดีรายแรกนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ รอรุ้นแล้วก็รอลุ้นรอชมอ่าว่าชุดของคุณแม่เราจะเป็นยังไงนะคะ กับน้องหลายจ่อยนะคะ
มามันร้อน
แม่นางบอกว่าลุ้นชุดนี้ไม่มันเท่าจ่อยใส่ชุดนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกด subscribe นะคะให้ช่องพายบุญหลายจ่อยเราไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
มามา มามามา
สวัสดีค่ะ